สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง RideOn ช่องที่รวบรวมรีวิวรถ และเครื่องจักรหนักที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เรามีรีวิวพิเศษของเครื่องจักรที่แรงและทนที่สุด ในตลาดนั่นคือ Caterpillar D6 Bulldozer ปี สองพันยี่สิบหก สำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องจักรที่จะช่วยงานหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียด ตั้งแต่การออกแบบ ภายนอกประสิทธิภาพการทำงานภายในห้องควบคุม รวมถึงราคาที่คุณต้องรู้เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เริ่มจากการออกแบบภายนอกต้องบอกเลยว่า Caterpillar D6 ปี สองพันยี่สิบหก มีการออกแบบที่เน้นความแข็งแรง และความทนทานโครงสร้างตัวรถทำจากวัสดุคุณภาพสูงที่ทนต่อการสึกหรอได้อย่างดีทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานแม้ ในสภาพงานหนักอย่างต่อเนื่องการจัดวางชิ้นส่วน และการออกแบบโครงสร้างถูกออกแบบ ให้ลดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญในงานก่อสร้างขนาดใหญ่ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือใบมีดขนาดใหญ่และแข็งแรงมาก สามารถตักและเคลื่อนย้ายวัสดุได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพใบมีดถูกออกแบบ ให้ปรับองศาได้ตามลักษณะการใช้งาน ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการเคลื่อนย้ายดิน หรือวัสดุอื่นๆ ตัวเครื่องมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยให้การทำงานราบรื่นมากขึ้นแม้บนพื้นที่ขรุขระหรือไม่เรียบ มาดูกันที่ประสิทธิภาพการทำงาน Caterpillar D6 สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และมีระบบการจัดการพลังงานที่ทันสมัยเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ให้กำลังสูงสุดมากกว่า สองร้อย แรงม้า ซึ่งช่วยให้การทำงานในสภาพพื้นที่ที่ยากลำบากเป็นเรื่องง่ายนอกจากนี้ยังมีระบบประหยัดพลังงานที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง โดยไม่ลดประสิทธิภาพการทำงานซึ่งเป็นข้อดีอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการลดต้นทุนในการดำเนินงาน เครื่องจักรนี้ยังมีระบบควบคุมที่ทันสมัย เช่นระบบ จี พี เอส และระบบตรวจจับสภาพพื้นที่แบบเรียลไทม์ทำให้การทำงานมีความแม่นยำมากขึ้น สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านความปลอดภัย Caterpillar D6 สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้มีระบบเซ็นเซอร์ และระบบเบรกที่ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงมีการติดตั้ง ระบบป้องกันการพลิกคว่ำซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจมากขึ้น สำหรับภายในห้องควบคุมต้องบอกเลยว่าการออกแบบในรุ่นนี้ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ใช้งานอย่างมาก ห้องควบคุมกว้างขวางมีเบาะที่นั่งรองรับสรีระได้ดีพร้อมระบบกันสั่นสะเทือน ที่จะช่วยให้การทำงานต่อเนื่อง เป็นเวลานาน ไม่รู้สึกเหนื่อยง่าย หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลมีขนาดใหญ่และอ่านง่าย สามารถแสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์เช่นระดับเชื้อเพลิงอุณหภูมิของเครื่องยนต์ และตำแหน่งของใบมีด การควบคุมเครื่องจักรทำได้ง่าย และแม่นยำมีจอยสติ๊กควบคุมที่ออกแบบมาให้เข้ากับมือผู้ใช้งาน พร้อมปุ่มควบคุมที่อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ง่าย ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวก และลดความเหนื่อยล้าระหว่างการทำงาน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศภายในห้องควบคุมทำให้ผู้ใช้งานสามารถทำงานได้อย่างสบายในทุกสภาพอากาศ เมื่อพูดถึงราคาของ Caterpillar D6 ปี สองพันยี่สิบหก ต้องบอกว่า ราคามีความสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ และประสิทธิภาพที่ได้รับ โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือกใช้งาน โดยประมาณจะอยู่ที่ ห้าจุดห้าเจ็ด ล้านบาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและอาจสูงขึ้นหากเลือกติดตั้งอุปกรณ์เสริมพิเศษ เช่นระบบ จี พี เอส ขั้นสูงหรือชุดใบมีดพิเศษ ซึ่งต้องพิจารณาตามลักษณะงานและงบประมาณที่มี สิ่งที่ทำให้ Caterpillar D หก ปี สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากคู่แข่งคือการรวมเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ากับความทนทานของเครื่องจักรหนักได้อย่างลงตัวทำให้เหมาะสำหรับงาน ข้อมูลเทคนิคและสเปคเครื่องจักร รุ่นเครื่องยนต์ Cat ซี เจ็ด หนึ่ง เซอร์ กำลังเครื่องยนต์ประมาณ สองร้อยห้า แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบส่งกำลัง Planetary Power Shift Transmission น้ำหนักในการทำงานประมาณ ยี่สิบสองพัน ยี่สิบสาม ห้าร้อย กิโลกรัมขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริม ความจุใบมีดประมาณ สาม เก้า สี่ สาม ลูกบาศก์เมตร ระบบ จี พี เอส Cat Grade Control แบบเลือกติดตั้งได้ เพื่อความแม่นยำในการทำงาน สอง รายละเอียดการออกแบบภายนอก โครงสร้างเสริมเหล็ก High Strength Steel เพื่อความแข็งแรงและทนต่อการสึกหรอ ระบบกันสะเทือน Advanced Decade Design ที่ลดแรงกระแทก และช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วน ใบมีดแบบ SEMI หรือ Straight Blade ให้เลือกตามการใช้งานเช่นงานเคลียร์ดินงานก่อสร้างหรือขุดดินหนัก สาม ประสิทธิภาพและฟีเจอร์เด่น ระบบ Cat Connect เทคโนโลยีที่รวม จี พี เอส กล้องมองหลังและการวิเคราะห์ข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ ระบบ Auto Blade Assist สำหรับการปรับใบมีดอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและลดเวลาการทำงาน ระบบประหยัดพลังงาน Eco Mode ลดการใช้เชื้อเพลิง โดยไม่กระทบต่อประสิทธิภาพ การทำงานที่มีแรงดันสูงแต่ประหยัดน้ำมันทำให้